แบงค์พยายามเสียบเข้ามาครับ
มาแล้วทางกลางแซนด์วิชกระจกหลุด
ได้หรือเปล่าอ้าวกระจกข้างกระจกข้างของใครครับกระเด็นไปแล้วครับ
ก็อยู่กับสนามตั้งแต่เด็กครับ เราเห็นรถแข่งได้ยินเสียงรถทุกวันนะครับ มีรุ่นพี่เขามาซ้อมเราก็ขอเข้าไปนั่ง ก็ขอเดินเข้าไปขอตรงๆแล้วแบบขอนั่งด้วยได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับอยากเห็นว่าแบบว่าเวลาเร็วๆจริงๆแล้วมันเป็นไงเพราะเขาเอามาซ้อมคือมันเป็นรถซุปเปอร์คาร์เราก็คิดว่ามันไม่มีโอกาสที่จะได้แข่งแน่นอนเพราะมันดูไกลตัวเกินไป แบงค์-กันตศักดิ์ กุศิรินะครับ สังกัดปัจจุบันก็อยู่ในสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์แล้วก็สิงห์แพนบีมอเตอร์สปอร์ตครับผม มีอยู่ปีหนึ่งแม่ซื้อรถแข่งเก่าๆมาให้เราหัดขับรถ แต่ว่าไม่ได้แบบกะจะเป็นนักแข่งนะครับ ก็หัดขับรถเพื่อใช้งานชีวิตประจำวัน หัดใช้เกียร์ธรรมดา หัดใช้เบรก หัดใช้คันเร่ง หัดเลี้ยวอะไรเงี้ยครับ พอเราเห็นเขาทำปุ๊บเราก็เอากลับมาทำบ้างกับไอ้รถที่คุณแม่ซื้อให้เราหัดขับตอนนั้นเป็น Toyota AE 100 ครับ เลิกเรียนเราก็กลับมาจากโรงเรียน 4 โมง 5 โมงเราก็มานั่งหัดมาหัดขับกับน้องชาย มีอุปสรรคบ้างไม่ใช่ว่ามันไม่มีอุปสรรคเลยนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราเป็นแค่เด็กทั่วไปที่แบบเห็นรุ่นพี่เขาทำแล้วก็อยากจะทำบ้าง แต่ skill เราไม่มี มันก็พลาดไปชนกำแพง รถมันก็จอดทิ้งแบบยับยับอย่างนั้นนะครับ ไว้นานประมาณปี 2 ปีได้ครับ คุณแม่เขาก็เห็นว่าเราชอบจริงๆ อยากขับจริงๆ เหมือนกับเราขอเขาทุกวันนะครับแบบเมื่อไหร่แม่จะซ่อมให้สักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็ซ่อมให้ แล้วเราก็กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม ทุกเย็นเราก็หัดขับกับน้องชาย เราก็ไปขับสนามโกคาร์ทบ้างไปหัดเล่นสนามเล็กๆบ้าง มันก็เกิดการสึกหรอของยาง เราก็ไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อยางใหม่ๆครับ เราก็แบบ เดินไปตรงด้านหลังพิษที่เขาทิ้งยางที่เขาใช้แข่งแล้วครับ แข่งเสร็จเขาก็ถอดยางทิ้ง เป็นยางสลิกเอามาใส่แค่คู่หน้า แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันไม่สามารถใส่ด้วยกันได้ครับ พอมันใส่แล้วปุ๊บรถมันเลี้ยวแล้วมันจะหมุนอย่างเดียวเลย เพราะยางหน้ามันเกาะใช่ไหมครับยางหลังมันลื่น มันก็เหมือนเราก็ได้ฝึกไปในตัวด้วย เราก็บอกว่ารถมันขับไม่ได้ แต่จริงๆเราก็พยายามฝืนขับอันนั้นให้มันได้อะครับ ต้องเก็บตังค์กับน้องเพื่อเติมน้ำมันเอง ทุกอย่างก็ตามมาครับ มันมีเรื่องเบรก พอเบรกมันหมด เราก็ไม่มีตังค์ซื้อผ้าเบรกละ ตอนนั้นค่าขนมเราก็ได้นิดหน่อย เราก็ต้องช่วยกันเก็บตังค์กับน้องชายคนละครึ่ง ซื้อผ้าเบรก 1,000-2,000 บาท แล้วมันเป็นผ้าเบรกรถบ้านนะครับ เราก็คิดว่ามันก็คงใช้ได้ปกติแหละ พอมาใช้จริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้ครับ มาวิ่ง 2-3 รอบปุ๊บมันก็หมด มันก็กลายเป็นทุกอย่างมันก็บานปลายไปหมด จนเราก็พยายามไปหาผ้าเบรกที่มันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ไปหาจากแบบขอรุ่นพี่เขาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับสงสารเขาก็ซื้อมาให้เราเอานี้ไปใส่เดินมาสอนมั่งเหมือนกับเราก็จำก็เหมือนกับครูพักรักจำเราก็ทำตามเขาเรื่อยๆจน มีอาสมชายศักดิ์ศรีเวชกุลเขาเห็นเราว่าเราน่าจะขับได้ขับเร็วนะเขาก็ดึงเราเข้าไปในทีมแข่ง Honda Jazz One Make Race ในปีแรก 2007 เกินคาดครับตอนแรกเราหวังแค่ได้แข่งได้ร่วมสนุกครับแต่มันดันได้แชมป์ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับค่อยๆกระเถิบคลาสขึ้นมาครับจนได้แชมป์รองแชมป์คลาส B RX ก็เลยเช่ารถให้เราแข่งทั้งปี แล้วปีนั้นเราก็ได้แชมป์คลาส B ก็กระเถิบมาเป็นคลาส A สำหรับประสบการณ์ที่ไปแข่งต่างประเทศครั้งแรกนะครับตอนนั้นเป็นสนามมาเลเซียเรามีแรงกดดันกับน้องชายอยู่แล้วก็คือเราแข่งแต่สนามพีระ ซึ่งเป็นสนามบ้านเกิดของเราก็เราอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับเขาก็จะคิดว่าเราอะ เร็วแค่ที่นี่ขับได้แค่ที่นี่แหละเพราะมันเป็นสนามที่เราซ้อมนะครับแต่จริงๆแล้วพอมันมีแรงกดดันมากๆเนี่ยเราก็เล่นเกมสอนกันอยู่ในเกม2คน แล้วพอไปถึงสนามมาเลเซียได้ลงไปขับครั้งแรกเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนในเกมเลยเหมือนทุกอย่างเลยตรงนั้นก็เหมือนตรงนี้ก็เหมือนรู้สึกประทับใจว่าแบบเกมเนี่ยมันช่วยเราได้จริงๆในเรื่องการแข่งรถ หลังจากที่แข่งกับพี่ตอนและพี่ต่อยมานะครับก็ได้แชมป์ประเทศไทยทั้งหมด4ปีครับที่จะเห็นว่าเราครับมีประสบการณ์ในการขับซุปเปอร์คาร์แล้วให้เราแข่งซุปเปอร์คาร์คู่กับเขาในรถ Ferrari 458 Challenge ครับ เป็นปีแรกที่ซุปเปอร์คาร์เป็นชิงแชมป์ประเทศไทยแข่งปีแรกปีนั้นก็ได้แชมป์ เขาส่งไปแข่งในรายการต่างประเทศบ้างเลยครับที่ดูไบมาก็ได้แชมป์ครับ ก็ได้ ประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะจากตรงนี้ครับ มีพี่เต้ครับก็ให้โอกาสเราหลายๆอย่างให้เราไปเรียนขับรถแข่งที่อังกฤษด้วยให้เราเป็นคน set up รถให้ด้วยครับเราก็ได้ไปตระเวนแข่งกับเขา สิ่งที่ทำให้แบงค์ประสบความสำเร็จได้นะครับอย่างแรกเลยซึมซับอะครับทุกอย่างคือรถไปหมดเลยครับเกมเพยุคไหนๆมาเนี่ยก็จะมีแต่เกมรถจะไม่เล่นเกมต่อสู้ไม่เล่นเกมอะไรจะเล่นแต่เกมรถ แล้วก็เป็นคนที่ดูบ่อยเลยครับนักแข่งต่างประเทศมาเราก็ไปยืนดู ใครมาเงี้ยครับเราก็ชอบเราก็ไปยืนดูเขาซ้อมตามข้างสนามเงี้ยครับพยายามจำพยายามถามทุกอย่างมารวมกันมันทำให้แบบประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างผมว่าผมไม่เคยปฏิเสธโอกาสที่เข้ามาในชีวิตสักครั้งเลยนะครับก็ใครที่ให้โอกาสมาในการขับรถแข่งเนี่ย ผมจะพยายามไขว่คว้าไว้ตลอดครับ ความฝันของแบงค์เนี่ยคือได้อยู่ในสนามได้แข่งรถ แค่นี้แบงค์ก็มีความสุขแล้วครับไม่ได้แบบว่าหวังว่าจะต้องไปแข่งรถต่างประเทศพอมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าแบบมันเกินที่เราฝันไว้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าฝันต่อไปที่ผมอยากจะทำนะครับก็คือ ผมอยากจะเป็นโค้ชครับก็อยากปั้นเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขาอยากจะเป็นนักแข่งเหมือนเราครับถ้ามันมี passion ที่จะแข่งรถแล้วครับก็อยากจะให้ ไปให้ถึงครับบางทีมันเหมือนกับมันไม่มีโอกาสแต่ก็อย่าเพิ่งไปท้อนะครับเพราะว่าบางทีโอกาสมันมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวไม่รู้ตัวครับพยายามทำสิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆครับอยากชอบแข่งรถเราก็พยายามดูพยายามซ้อมพยายามเล่นเกมอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับรถครับถ้าเราชอบทางนี้จริงๆก็พยายามไปให้สุดครับ และนี่แหละครับคือฝันของผมและฝันของคุณล่ะ LEOมีฝันมันกว่า LEOรวมกันมันกว่า